สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งลัคนาเมษกับราศีเมษ ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลังให้ไปที่หน้าช่องหลักและไปที่ playlist หรือกดดูที่ใต้คลิปนะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนตุลาคม ให้ดูที่ใต้คลิป วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลไม่มีใครสามารถจะเอาชนะคุณได้ คุณแบบมีการต่อสู้ทุกทุกทุกทางอ่ะ จนแบบประมาณว่าไม่มีใครแบบกล้าหือกับคุณแล้วอ่ะ ไพ่มันบอกเลยนะว่าคุณเนี่ยเอาชนะมาหมดทุกคนแล้วอ่ะ คนที่เคยแบบดูถูกคุณคนที่เคยแกล้งคุณ คนที่เคยแบบรังแกคุณน่ะ เขายังต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับความร่ำรวย คุณน่ะดุมากเลยนะ แล้วคุณก็รวยมาก คุณเอาเป็นว่าคุณทำจนเขาหงอกันไปหมดแล้วอะ แม้แต่ศัตรูคุณนะ แม้แต่คนที่เป็นศัตรูคุณน่ะ ยังไม่สามารถวิ่งไล่ตามคุณทัน คนที่เป็นศัตรูคุณน่ะ เขาวิ่งไล่คุณไม่ทันน่ะ ประมาณว่ากลัวแล้วจ้า แบบเหมือนคุณน่ะเก่งมากเลยนะ คุณเป็นผู้ชายที่แบบโคตรแบบโคตรเก่งอ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบแซ่บอ่ะ ไม่ได้แซ่บธรรมดานะแซ่บมากอ่ะแบบ คุณจะสวยขึ้นนะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณเนี่ยแบบบอกได้เลยเนี่ยจะสวยขึ้นในตำแหน่งคนรักและในตำแหน่งสุขภาพเนี่ยคุณอ่ะจะสวยขึ้น สุขภาพเนี่ยจะดีมากเลย แล้วก็ คนรักของคุณเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ ฉลาด เอาเป็นว่าเขาฉลาดแต่ก็ฉลาดไม่สู้คุณหรอกคุณ ฉลาดกว่าเขาเยอะ จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในด้านความร่ำรวย ติดแค่ที่ว่า คุณยัง คุณยังโกรธอ่ะเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างอ่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถลืมเหมือนคุณนะชอบเอาอดีตอ่ะเก็บมาคิดทำให้จิตใจตัวเองอ่ะสับสนทั้งที่จริงๆอ่ะ บนโลกกว้างใบนี้ยังมีสิ่งให้ตื่นเต้นอีกเยอะ จะมีจังหวะที่ดีในเรื่องการงานเข้ามามากด้วย การงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ในด้านหน้าที่การงานของคุณนะมันจะประสบความสำเร็จอย่างมากจนคุณแบบ เฮ้ยฉันแปลกใจว่ะทำไม ทำไมฉันถึงแบบ ประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องงานได้อะฉันฉันแปลกใจจังเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะบางทีอ่ะคุณอ่ะไม่ได้คิดหรอกว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยมันดันขายดีอ่ะ เหมือนกับว่าคุณอ่ะอยากจะขายซาลาเปาอ่ะคุณก็เอาซาลาเปามาขายนะใส่ฟักทองใส่ครีมใส่เอ่อสังขยาใส่นู้นใส่นี้ ใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรแบบเนี้ยแล้วบังเอิญว่ามันจะมีสินค้าบางตัวที่ขายดีมากนั่นก็คือไส้ครีมกับไส้ช็อกโกแลตแล้วก็ไส้พวกอะไรลาวาอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคุณอ่ะจะจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องการงานเพราะว่าคุณอ่ะ จับทางในเรื่องการงานถูกอ่ะ เหมือนคุณอ่ะจับจับทางในเรื่องการงานถูกแล้วมันทำให้แบบมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานไปในทิศทางที่มันแบบคือดีมากอ่ะ มันเป็นเดือนที่คุณอ่ะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอ่ะคนที่ เขาจะเข้ามาทำให้คุณวุ่นวายอ่ะเหมือนคนที่จะเข้ามาแกล้งคุณอ่ะมีแต่เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้อ่ะเหมือนกับว่าคุณอ่ะ สู้ได้คนที่ จะเข้ามาปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด คนที่อิจฉาริษยาคนที่หมั่นไส้คนที่แบบ สู้คุณไม่ได้คนที่แบบเขาเก่งสู้คุณไม่ได้เขาฉลาดสู้คุณไม่ได้เขา perfect สู้คุณไม่ได้อะเขาก็ ใช้วิธีแบบสกปรกอะคือลุมแกล้งอะลุม tag team แกล้งอะ แต่ความสามารถของคุณอะมันโดดเด่นมากอะเนี่ย คุณจะหาเงินได้เยอะมากเลยนะแล้วก็การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่วางแผนทางธุรกิจเก่งมาก เพราะไพ่ใบแรกเป็นราชินีเหรียญเลยเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรละเอียดรอบคอบแล้วก็สามารถจับทางเก่ง คุณอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่บ้างนั่นก็คือการทำงานหนักหักโหม จนเกินขีดความสามารถจนตัวเองอ่ะ ป่วย บางครั้งอ่ะคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะมีเพศตรงข้ามอ่ะมันหลงรักแอบปลื้มคลั่งไคล้ชอบ มีเพศตรงข้ามมาสนใจมีคนมารักมาชอบคุณอ่ะคุณไม่รู้ตัวว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเนี่ยมีคนมารักมาชอบ บอกได้เลยนะว่าเนี่ยในในเดือนอ่าพฤศจิเนี่ย คุณอ่ะสวยและมีเสน่ห์มากเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์แล้วก็เซ็กซี่มาก เหมือนคุณจะเจอใครบางคนที่เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติอ่ะ สองใบเนี้ยจะเกี่ยวกับแบบ อ่า สวรรค์วิญญาณ บางครั้งอ่ะ คนที่ตายไปแล้วอ่ะเขาพยายามจะสื่อสารกับคุณนะ ดวงวิญญาณของ ดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วอ่ะดวงวิญญาณของญาติของเพื่อน ดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาอยากจะสื่อสารกับคุณ คุณอ่ะจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ หรือเจอเพื่อนในอุดมคติ จะได้เจอเนื้อคู่จะได้เจอเพื่อนในอุดมคติ งานที่จะต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์จะประสบความสำเร็จอย่างมากบอกได้เลย เพราะว่าคุณนี่แบบจินตนาการบรรเจิดมาก คือคุณเป็นคนเก่งอ่ะ จะมีคนส่งการ์ด มาให้อาจจะการ์ดงานแต่งก็ได้นะ คนแต่งงานแล้วจะได้ลูก คนแต่งงานแล้วจะได้ลูกคนโสดจะได้คู่ มีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เนี่ยเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดจะได้เงินจะมีคนส่งการ์ด งานแต่ง การ์ดงานบวชการ์ดงานแต่งมาให้ การเงินดีค่ะ มีคนมาจีบเนี่ย จะมีคนมาสารภาพรัก อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวทางไกลอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย การเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนไม่ดี อันนี้ไพ่โจร อันนี้วางกับดักนกพิราบ มีคนไม่ดี วางแผน มีคนไม่ดีวางแผนจะจับคุณ ให้ระวังอ่ะ จะเจอกับคนเจ้าเล่ห์ ทนายเจ้าเล่ห์ ให้ระวังปัญหาทางด้านการเงิน แต่คุณอ่ะจะมีเกณฑ์ซื้อคอนโดนะ น่า น่าจะเป็นคอนโดนะ ให้ระวังเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อาจจะสุนัขแมวหาย จะมีการทะเลาะกับคนรักนะ ทะเลาะกับภรรยา ทะเลาะกับคนรัก จะได้ไปดูดวงกับหมอดูผู้หญิง ให้ระวังคนที่ ให้ระวังคนไม่ดีคิดร้ายอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนเก่งนะ จะมีคนแบบ ยกย่องสรรเสริญ คุณจะสวยขึ้น คุณจะหล่อขึ้น คุณจะสวยขึ้น คุณจะมีเสน่ห์ คุณจะสวยขึ้น คุณจะหล่อขึ้น เสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้เพศตรงข้ามอ่ะหลงตกหลุมรัก คุณจะได้ไปหาเนี่ยหมอดูผู้ชาย จะได้ไปหาจิตแพทย์ ได้ไปหาหมอดูที่เป็นผู้ชาย คุณเป็นคนใช้เงินแบบซัมมันนี่มากอ่ะ แบบรวยอ่ะ แต่ประหยัดเหลือเกิน บางครั้งอ่ะ คุณก็ชอบคิดมากกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ เพราะว่าคุณอ่ะมีความรักไง คุณอ่ะจะชอบคิดมากกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะคุณอ่ะกำลังตกหลุมรัก แล้วคุณต้องการที่จะเอาชนะใจเพศตรงข้าม อยากให้เขารัก คุณอ่ะรอคอยสิ่งที่คุณเชื่อว่าเขาจะต้องมา เนี่ยให้ระวังเนี่ย สุนัขตายแมวตายนะ เหมือนคุณรอคอยด้วยความหวังอะว่าสิ่งที่คุณรอคอยอะยังไงอะมันก็ต้องเป็นของคุณอะคุณมีความเชื่อมั่นอะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นของของฉันน่ะ ถ้ามันเป็นของของฉันนะ ไม่ว่าใครก็เอาไปไม่ได้หรอก เพราะว่าก็มันเป็นของของฉันน่ะ ในเมื่อมันเป็นของของฉันนะ มันก็จะไม่มีใครแย่งไปได้ เพราะว่าถ้าฉันไม่ยอมให้เขาแย่ง เขาก็แย่งไม่ได้ คุณอะไพ่ใบนี้มันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ Creator Creation อะเกี่ยวกับอ่า Creator งานเกี่ยวกับพวกกราฟิกดีไซน์การออกแบบการสร้างสรรค์ คือ คุณอะเก่งนะ คุณอะสามารถร่ำรวยได้ด้วย จินตนาการอะ งานที่ งานงานที่จะต้องใช้ การวางแผน งานที่จะต้องใช้การวางแผนน่ะ คุณจะสามารถทำจนสำเร็จ งานที่จะต้องแบบ งานที่จะต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์น่ะเช่นอ่าออกแบบลายผ้าออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบบ้านอะไรพวกนี้งานที่เกี่ยวกับ creator ตัดต่อวิดีโอเนี่ยคุณทำได้ดีมาก ชีวิตของคุณเนี่ย มันจะสมหวังแบบง่ายๆนะ งานที่จะต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์งานที่จะต้องใช้ ความ สามารถเฉพาะตัวของคนคนนั้นน่ะเช่น ช่างปั้น ช่างวาดรูป คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้จาก ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จ คุณจะมีอ่าเรื่องเซ็กเข้ามาด้วยนะเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเข้ามา นี่คือ มดลูก คุณจะมีอิสระใน เซ็กของคุณเนี่ยแหละ ฉันฉันอยากบอกนะว่าเนี่ย ฉันคิดว่าคุณน่ะกำลังจะไปเที่ยวผู้หญิงอ่ะหรือไม่ก็ การมีเซ็กกับคนแปลกหน้าอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนคุณอ่ะจะมีความสุขมากอ่ะ I rejoice in my sexuality and in the my own own body ร่างกายของฉัน ฉันอ่ะจะหาความสุข ฉันจะหาความสุขจากร่างกายของฉัน ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย sexuality อ่ะคือ sexuality การมีเซ็กแบบมีความสุขอ่ะ ร่างกายของฉันเนี่ยมัน perfect นะ และฉันเชื่อว่าเนี่ยฉันสามารถหาความสุขจากมันได้อย่างพึงพอใจ คือคุณอ่ะจะใช้ อวัยวะอวัยวะ ตรงนั้นอ่ะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะ มันเป็นช่วงที่คุณน่ะ จะมีความสุขในเรื่องเซ็กส์น่ะ มันจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขในเรื่องเซ็กส์และการงานของคุณเนี่ยมันก้าวหน้าแล้วก็ ชีวิตของคุณเนี่ยมัน present moment มากเลยคือ คุณอ่ะจะ the point อ่ะเหมือนกับว่าเนี่ยคุณอ่ะจะสามารถบรรลุ จุดเป้าหมายได้ เนี่ยงานของคุณอ่ะมันจะบรรลุเป้าหมาย คุณอ่ะจะมีพลังและมีการเริ่มต้นมีอิสระเสรีสิ่งเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองมีความขยันมี ไม่ว่ายังไงก็ตามนะอนาคตของคุณเนี่ยมันจะสมหวัง ในเรื่องการงานและสิ่งที่คุณน่ะพยายามเนี่ยมันจะถึงเป้าหมาย เหมือนกับว่าคุณน่ะวิ่งวิ่งวิ่งมานานแล้วเนี่ย คุณวิ่งมานานแล้วในที่สุดคุณน่ะจะถึงจุดเป้าหมายสักทีในในงานที่คุณทำเนี่ยมันจะบรรลุผลสำเร็จ มันจะถึงเป้าหมาย คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงอายุมากกว่าได้นะเนี่ย เนี่ยชัดเลย โดนวางเพลิงแล้วก็ สู้ จะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านขายที่ได้เหมือนกัน จะมีเพศตรงข้ามมา ตกหลุมรักในบ่วงสวาท สองใบเนี้ยตีเป็นเรื่องอ่าการมีเซ็กได้เหมือนกัน จะเป็นช่วงที่ว่าคุณอ่ะมีสุข เอ่อมีความสุขในเรื่องทางเพศนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณอ่ะมีความสุขในช่วงทางเพศมีดวงจะเสียตัวในช่วงลอยกระทง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนน่ะจะเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะมีความสุขในเรื่องเซ็ก แล้วก็พระจันทร์ก็มา แต่ให้ระวังการตั้งครรภ์ พูดถึงการตั้งครรภ์ตั้งครรภ์ก็มา สาวโสด หนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะจะมีคนน่ะมาขอความรัก ให้ระวังการมีเซ็ก การมีเซ็กตอนพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ตั้งครรภ์อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ มีความสุขในเรื่องเซ็ก และคุณก็ตั้งครรภ์ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยคุณน่ะมีดวงจะเสียตัวนะมีดวงที่จะเสียตัวมีดวงตั้งครรภ์ มันจะมีเพศตรงข้ามอะมามอบความรักให้คุณ จะมีเพศตรงข้ามอ่ะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ะ มาเทความรักให้คุณ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยชอบ เพ้อฝัน ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง คุณค่อนข้างจะเพ้อฝันนะ แต่คุณอ่ะจะได้เจอเนื้อคู่ที่ สวรรค์ ส่งมา อาจจะมีการแต่งงานได้ใบเนี้ย อันเนี้ยจะสมหวังในความรัก อันเนี้ยคือการทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ แต่งงานก็ได้ ขอให้คุณเนี่ยพยายามอ่ะสร้างสมบุญบารมีด้วยกัน ให้คุณทำบุญนะ อันเนี้ยมีเกณฑ์แต่งงานทำอาจจะหมายถึงการทำธุรกิจร่วมกับคนรัก การทำธุรกิจร่วมกับคนรัก การแต่งงาน การแต่งงานที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นการแต่งงานที่มีความสุข เพศตรงข้ามเนี่ยจะลุ่มหลง ในตัวคุณมาก เพศตรงข้ามอาจจะหลงลุ่มหลง เพศตรงข้ามจะลุ่มหลงในตัวคุณมาก จนถึงขนาดแบบหมดเงินหมดทองเพราะคุณน่ะ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน แล้วก็คุณจะได้รับความรัก มีเกณฑ์ถูกหวย เพศตรงข้ามอ่ะเขาจะเกิดความรู้สึกลุ่มหลงในตัวคุณมาก เพราะคุณน่ะเป็นราชินี เพศตรงข้ามเนี่ยอาจจะแก่กว่าก็ได้นะ อาจจะได้แฟนแก่กว่าก็ได้ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันก็จะกลับมา แต่มันจะไม่หนักแบบเดิม คุณจะต้องระมัดระวังอ่ะ คุณจะต้องระมัดระวังว่า ศัตรูเก่าอ่ะ เขาก็พยายามที่จะ เอาชนะคุณ เนี่ย มีคนกลั่นแกล้ง ศัตรูพยายามเอาชนะ แต่จะมีคนที่เป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาวเข้ามา ช่วย ช่วยประคองให้มันพ้นไป คุณอะคิดมากนะ กับอดีตที่เลวร้ายอะ แต่ไม่รู้ทำไมนะ คุณอะเป็นคนที่แบบ น่ารักอะ มีคนมองว่าคุณอะน่ารักและเขาสนใจคุณ มีคนมองว่าคุณอะน่ารัก เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบ อ่า เป็นเด็กน่ารัก เป็นคนน่ารัก มีคนมองว่าคุณน่ารักและเขาชอบคุณมาก แต่จริงแล้วคุณเป็นคนดุนะ แล้วคุณก็ผ่านเรื่อง ผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตมาเยอะ คือตอนนี้คุณอะกำลังมีความคิดเกี่ยวกับ อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ปลูกพืชนะ การปลูกพืช คุณน่ะอยากจะ เดินทาง เหมือนกับว่าคุณน่ะต้องการจะเดินทางไกลไปที่ไหนสักที่หนึ่ง คุณอาจจะมีความคิดน่ะอยากจะย้ายที่ทำงานก็ได้นะ ฉันจะย้ายที่ทำงานแล้วคุณก็อยากจะ รักษาสุขภาพให้หาย ต้องการจะดูแลรักษาสุขภาพ คุณอยากเรียนต่อ คุณอยากเรียนต่อมาก คุณต้องการที่จะเอาชนะ ศัตรูของคุณ สิ่งที่คุณน่ะ จะใช้ในการเอาชนะอุปสรรคและศัตรูหมู่มารก็คือ คุณจะบ้างานให้หนัก คุณ คุณจะเอาชนะ คุณจะเอาชนะคนที่คิดร้ายคุณด้วยการทำงานหักโหมอย่างหนัก และในที่สุดคุณก็จะสมหวังในความรัก เพราะคุณเชื่อว่าเมื่อคุณมีตังนะ ใครๆก็รักคุณ คนที่คุณรักเนี่ยต้องเป็นคนที่ สวย เก่ง ร้อนแรง เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ ร้อนแรง มีสง่าราศี และเป็นผู้ชายที่รูปหล่อ คุณไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ สิ่งที่คุณต้องการคือคุณน่ะ เนี่ย อยากจะใบเนี้ยมันหมายถึงการมีเซ็กก็ได้นะ คุณต้องการกิน นอน เนี่ยเขาเรียกว่าคุณนอนกินนอน แค่เนี้ยกินนอน แล้วก็อยู่กับ อยู่กับเพศตรงข้าม ต้องการกิน ต้องการนอน ต้องการให้คนรักเอาอกเอาใจ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคือสิ่งเนี้ย กินนอน มีคนรักมานอน มีคนรักมานอนด้วย เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องการ คือคุณต้องการเรื่องเซ็กอ่ะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่เคยไปบนบานศาลกล่าวนะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้ มันจะสมหวัง เช่น ขอให้มีลูก ขอให้ถูกหวย ขอให้รวย ขอให้ขายที่ได้ ขอให้ขายคอนโดได้เนี่ย คือคุณน่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มีเกณฑ์ว่าคุณน่ะ อาจจะต้องไปแก้บน เพราะว่าคุณน่ะบนเอาไว้ แล้วคุณน่ะก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองบนค่ะ แล้วก็งานของคุณน่ะ มันจะบรรลุเป้าหมาย แต่บอกได้เลยนะว่า เป็นช่วงที่แบบเหมือนดุเด็ดเผ็ดมันมาก เป็นช่วงที่แบบเหมือน คือศัตรูเนี่ยจะพ่ายแพ้ คนที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้ ศัตรูพ่ายแพ้ คนที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูสำหรับคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษโชคดีค่ะ